สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้จะพามาชมยักษ์ใหญ่ครับผม มาชมกันครับ เป็นรุ่นอะไรนี่ ยักษ์ใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ คุ้นๆคลับคล้ายคลับคลาครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆครับ โอ้โห แบกข้าวเต็มอุ้มครับตอนนี้ น่าจะได้ถ่ายแล้วครับ แบกข้าวมาเต็มอุ้มเลยทีเดียว โอ้โห ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีครับรุ่นนี้ครับ ไอ้หนุ่มไวไฟครับผม เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟของแท้ครับยักษ์ใหญ่ ครับ ใหญ่มากครับ ไอ้หนุ่มไวไฟครับผมเกษตรพัฒนา รุ่นปีไหน เจ้ายักษ์ครับผมเจ้ายักษ์ในอดีตครับ เร็วแรงระเบิดทุ่งนาครับรุ่นนี้ ไอ้หนุ่มไวไฟครับผม โอ้ ตามคำขอครับ FC ขอมาว่าอยากเจอไอ้หนุ่มไวไฟครับ คลิปนี้จัดไปครับจัดเต็มครับผม เอาแบบจุใจเลย แบกครับแบกขึ้นคันนาครับ ครับข้าวเต็มอุ้มครับ ขึ้นชิวๆนะครับข้าวเต็มอุ้ม คันนาอย่างสูงครับ ดูครับดูทางลงครับ อันตรายครับ เข้าใกล้นี่ไม่เป็นผลดีครับผมอันตราย เดี๋ยวมาดูถ่ายข้าวโอ้มาพอดีเลยครับมาดูการถ่ายข้าว ของหนุ่มไวไฟพอดีเลย โอ้ พาไปชมครับ ลั่นนะครับเทอร์โบ โอ้ คลิปนี้จัดไปให้ FC ได้ชมครับ FC ขอมาครับว่าอยากดูไอ้หนุ่มไวไฟนี่ครับมาเจอพอดีครับตอนนี้ ผมอยู่ที่บ้านว่านนะครับตอนนี้ บ้านว่านตำบลบุแกรงนะครับ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ มาถึง ได้รับชมการถ่ายข้าวพอดีเลย โอ้ เจ้ายักษ์ในอดีตครับผม หนุ่มไวไฟ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น เทมโก้ครับปัจจุบันนี้เป็นเทมโก้ ถ้าเทียบรุ่นก็เป็นรุ่น S9000 แล้วครับตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าครับ ไอ้หนุ่มไวไฟนั่นเองครับผม ใหญ่มากครับ มองเห็นมาแต่ไกลครับ ออกจากถนนโรงเรียนบ้านว่านมาประมาณ เกือบกิโลครับมองเห็นมาแต่ไกลนะครับ สีเหลืองอร่ามเลย ขนมไวไฟ โอ้เครื่องยนต์นะครับเครื่องอะไรนี่ใหญ่มากครับ โอ้ดูเครื่องยนต์ครับ น่าจะเป็นเครื่อง ฮีโน่ครับ JO8C Turbo ตัวนี้ ตามดูแบบเต็มอิ่มเลยครับ ดูระบบเขาครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เกษตรพัฒนา ไอ้หนุ่มไวไฟครับตัวนี้ เป็นตัวเก่านะครับ ดูการบ้วนข้าวครับ ตั้งรับโดยสิงห์ไฮเทคนะครับ6 ล้อดำ รถหล่อนะครับรถหล่อ สิงห์ไฮเทคนะครับ ตั้งรับ ความรถฝั่งรถครับ ฝั่งนี้ครับ ดูพี่โชเฟอร์นะครับ ดูครับนี่ครับตัวเก่าสไตล์เขาครับยักษ์ใหญ่สไตล์ไอ้หนุ่มไวไฟครับผม ดูหน้าเกลียวครับ ไม่ต้องใส่ท่อเลยครับหน้าเกลียวนี่ ครับ ดูกระจังหน้าเขาครับ สุดจัดครับพี่น้อง ตามคำขอ FC ครับ FC บอกว่าอยากดูเจ้ายักษ์ ในอดีตครับ จัดให้ตามคำขอแล้วครับไอ้หนุ่มไวไฟครับผม ดูหน้าเกลียวครับ กว้างมากครับ น่าจะ3 เมตรกว่าครับตัวนี้ เป็นรุ่นจัมโบ้หรือเปล่าตัวนี้ ไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับเป็นรุ่นจัมโบ้ครับ จัมโบ้หรือซุปเปอร์จัมโบ้ครับตัวนี้ใหญ่มากครับ สักครู่ครับ ขออนุญาตครับโอ้ติดตาครับผม นี่ครับ ไอ้หนุ่มไวไฟ ปีไหนครับเดี๋ยวผมดูปีก่อน โอ้ เกษตรพัฒนาครับ ตั้งรับโดยรถล้อครับนี่ครับ เป็นสมอเงินนะครับไม่ใช่สิงห์ไฮเทคเป็นสมอเงิน รถล้อครับ ฟอร์อินทราครับว่างั้น ตรงใกล้อีกทีครับ อยู่ที่บ้านว่านนะครับ บ้านว่านตำบลบุแรงอำเภอจอมพระนะครับ ผมจะพามาดูปั๊มของไอ้หนุ่มไวไฟจะเป็น ปั๊มเดียวนะครับแต่ปั๊มใหญ่มากครับเดี๋ยวพาไปชมครับนะ นี่ครับเป็นปั๊มเดียวครับแต่ปั๊มใหญ่ ไม่รู้ปั๊มอะไรเหมือนกันครับ ปั๊มใหญ่มากครับแต่มีอยู่อันเดียวครับ จัดครับ เกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ ชื่อนี้ครับคล้ายคลับคลากันดีครับ หลายท่านคงจะ รู้จักมักคุ้นครับชื่อนี้จัดให้ตามคำขอ FC ขอมาครับจัดให้เลยครับ มาเจอพอดีครับผม ไอ้หนุ่มไวไฟ อู้ ใหญ่มากครับ เป็นรถที่ใหญ่ที่สุดครับในบรรดา2 ตัน 5นี่ครับน่าจะเป็นเขาแล้วครับ อดีตหล่ออดีตเคยดังอดีตเคยแรง ปัจจุบันก็ยังหล่อยังดังยังแรงอยู่ครับ ตั้งรับด้วยสมอเงินครับ6 ล้อดำสมอเงินฟอร์อินทราว่ากันอย่างนั้นครับ อันนี้จะลงไปแปลงใหม่นะครับ สุดจัดครับ เจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์แดงในอดีต โอ้ พื้นนาทีนี้ก็เก็บเกี่ยวไปมากพอสมควรแล้วนะครับ แทบจะไม่เหลือแล้วข้าวเบาครับแถวนี้ อยู่ที่บ้านว่านนะครับ โอ้ดูครับดูรอยเขาครับ ตีนแท็กใหญ่มากนี่ครับรอยเขา ใหญ่มากครับตีนแท็ก มาดูการลงวิ่งใหม่ครับ เป็นยังไง นิ่มๆเนิบๆครับ สไตล์เกษตรพัฒนา เนิบๆคุณภาพครับ ดันข้าวหนาครับ สุดจัดครับผมยักษ์ใหญ่ แห่งอดีตครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นยักษ์ใหญ่อยู่ครับ ภาพสวยๆครับ นะครับ ผมก็จะขอลาเพื่อนๆกับภาพนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ชมพอขอปากหอมคอผม ตามคำขอ FC ครับไอ้หนุ่มไวไฟ รับชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควรแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ปิดท้ายคลิปเลย นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ท่านใดที่ เข้าชมนะครับคลิปของผมก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เพื่อนของท่านได้ดู หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ชม คลิปต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปด้วยภาพนี้นะครับผม ไอ้หนุ่มไวไฟครับ สวัสดีครับ